สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาเดินดูแปลงนานะครับ ก็ในช่วงนี้เป็นช่วงข้าว 30 วันนะครับ มีเบอร์ 5 กับ 5451 นะครับ นี่สองแปลง นะครับ เป็นแปลงที่จะไว้ทำพันธุ์นะครับฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ จะพาไปดูซิซิเนียนะครับ ที่ว่ารอดจากน้ำ นะครับ เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วที่ว่าน้ำท่วมเนี่ย รุ่นที่แล้วเนี่ยที่ต้อมทำไว้นะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมป่านี้น่าจะออกแล้วนะครับ แล้วคราวนี้น้ำท่วมอ่ะ น้ำท่วมมันก็ทำให้ข้าวต้นเตี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตนะครับ นี่เห็นปะ อันนี้คือซิซิเนียนะครับ คร่าวๆต้องมองนะครับ เพราะว่าที่จริงอ่ะเขาต้องออกแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นแปลงที่แบบ น้ำท่วมนะครับ อันใหญ่อ่ะที่ว่าน้ำท่วมเลยที่ว่าต้อม ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูกันเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยคือพอได้อยู่ เนี่ยครับ ตรงนี้พอได้อยู่ ก็เขาก็แตกกอดีครับ แตกดีอยู่ เนี่ยครับ อันนี้คือซิซิเนียนะครับ มันจะมีอยู่แค่ไอ้ตรงนู้นนะที่ว่าไม่มีข้าว อันนี้ไม่ได้หว่านซ้ำนะ อันนี้ปล่อยเอาน้ำไว้ เนี่ยครับ มันก็จะเป็น มีบ้างอะแต่ว่ามันก็แบบว่า ยังพอได้เก็บพันธุ์ไว้บ้างนะครับ ที่ผมมองนะ เนี่ยครับ คือเขาก็แตกกอดีอยู่นะ เนี่ยที่จริงเขาต้องออกแล้วล่ะ ต้นกลมและใกล้ออกเลยเนี่ย ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เนี่ยครับ ไม่แน่ใจเลยว่ากี่วันแล้วน่าจะประมาณ จะ60 วันได้แล้วมั้ง หรือยังไงที่เฉียดเห็นว่าตรงนั้นไม่มี นะครับ แล้วก็ตรงกลางไม่ค่อยมีริมเนี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้นะ ถ้าเอาไว้พันอ่ะเนี่ย ต้องมองว่าเอาไว้พันได้อยู่สำหรับ ซิซิเนีย เนี่ยครับ ที่ว่าน้ำท่วมไงครับ มันก็หมดเลยนะ ตอนแรกไม่มีเลย และคราวนี้ปล่อยให้แห้งพอปล่อยแห้งเสร็จเขาฟื้นขึ้นมาแตกกอขึ้นมา เนี่ยครับ ถ้าในกรณีแบบนี้เราเอาน้ำหล่อไว้ได้เลยเพราะว่าข้าวเขาเริ่มจะออก นะครับ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ดึงน้ำใส่ได้นะครับ มีน้ำเหมืองอยู่นะครับ อันนี้คือต้อมจะเก็บไว้พันนะได้อย่างน้อยก็ได้บ้างนะครับ ยังเก็บไว้พันอยู่เนี่ยครับ เราลงทุนไปแล้ว ซิซิเนีย เดี๋ยวถ้าออกรวงมายังไง เดี๋ยวต้อมจะมาให้ พี่ๆน้องๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยมันได้เลยแน่นตึกเลย คือประมาณ2ร่องอ่ะ3ร่องเนี้ย เนี่ยยาวเลยเนี่ยแน่น เนี่ยครับ ยังพอได้อยู่นะครับ ยังพอได้อยู่ นะครับ เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ค่อนข้างจะให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเลยว่าถ้าเขาออกหนาวอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วน้ำมันต้องออกแล้ว แล้วก็มาชะงักเรื่องน้ำท่วม แล้วก็เลยยืดมาเลย แปลงข้างๆก็เหมือนกันครับ แปลงข้างๆหว่านของหว่านก่อนต้อมประมาณอาทิตย์ 7 ถึง 10 วันยังไม่ออกเลยนะครับ ก็ไล่เลี่ยกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆดูกันเรื่อยๆนะสำหรับซิซิเนียนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่พอได้เอาไว้เหมือนว่าเอาไว้พันได้อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องกดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนที่พี่ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของปุ๋ยเรื่องอะไรต้องทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้ว แล้วก็พี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจตัวหมักข้าวดีข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube 0994199366 0994199366